บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนในเรื่อง อาจารย์เสถียร ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามีแบบอย่างการทำความดีไปเยอะแล้วเนอะเราฟังมา3เรื่องมีทั้งนิทานชาดกมีทั้งอะไรและมีตัวอย่างของพระสังฆราชวันนี้นะคะครูก็จะเอาแบบอย่างการทำความดีของบุคคลมาเล่าให้ฟังนั่นก็คืออาจารย์เสถียรโพนันทะ นะคะผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์แห่งพุทธศาสนาเป็นผู้บุกเบิกการศึกษา พระพุทธศาสนามหายาน นะคะและอดีตเลขาธิการคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย ท่านผู้นี้นะคะอาจจะไม่ได้เป็น คนที่นักเรียนรู้จัก อาจจะไม่ใช่ ดาราไม่ใช่อะไรแต่นักเรียนนะคะสามารถศึกษาท่านจากการที่ท่านใช้ชีวิตจากผลงานของท่าน นะคะแล้วนำเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราเรามาฟังนะคะว่าท่านเป็นใครมาจากไหน ท่านเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2472 ที่บ้านบริเวณตลาดเก่าเยาวราช เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพ ถ้าพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเป็นย่านคนจีนมีการค้าขายฉะนั้นใช่ค่ะบิดาของท่านก็เป็นชาวจีนชื่อว่า ตั้ง เป่งทงน่าจะเป็นตั้งก็คือแซ่ตั้งนั่นเองเป่งทงน่าจะเป็นชื่อนะคะมารดาก็คือนางมาลัย เด็กชายเสถียรเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง นะคะ มีพี่น้องมีพี่อีก2คน นะคะมีพี่อยู่2คน และตัวของเด็กชายเสถียรเป็นคนสุดท้อง เด็กชายเสถียรได้รับการศึกษาในระดับประถมที่โรงเรียนราษฎรเจริญซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดจักรวรรดิราชาวาสนะคะ แล้วก็ ไปเรียนต่อในระดับ มัธยมที่โรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุข มีเรื่องเล่าว่าเด็กชายเสถียรเนี่ย เริ่มสนใจพระพุทธศาสนาตั้งแต่อายุ3ขวบนักเรียน3ขวบเรายังไม่รู้เรื่องเลยเนอะบางคนยัง งองแงงงองแงงอยู่เลยนี่ของท่านอาจารย์เสถียรเนี่ย ท่าน ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อเพราะแม่ท่านเป็นคนเล่าเองว่า ท่านเนี่ยนะนำดอกไม้ธูปเทียนเด็ก3 ขวบค่ะนำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระ เข้าไปไหว้พระเองเลย นะเนื่องมาจากว่าแถบนั้นเป็นย่านคนจีนเยอะแยะเลยใช่ไหมคะท่านก็ชอบเลียนแบบการแต่งกายของพระจีนเหมือนกันนะเห็นพระ ก็เลียนแบบพระจีนที่จะห่ม ใส่เสื้อเหลืองใส่ชุดเป็นชุดเหลืองแล้วนุ่งกางเกงสีเหลืองอ่ะแล้วก็จะมีห่มผ้าด้วยนะคะเนี่ยนะคะพระจีนนะก็ท่านก็เลียนแบบแล้วก็ชอบ วาดรูปท่านจะวาดรูปเก่งมากโดยเฉพาะวาดรูปเกี่ยวกับรูปพระพุทธศาสนาทั้งหลายแหล่บุคคลหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระศาสนานะคะอายุประมาณ 13-14 ปี เริ่มท่องเที่ยว ไหนทราบไหมคะลูก ท่องเที่ยวตามวัดค่ะลูกวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ยท่านไป มาหมดเลย นะคะวัดยวนท่านก็ไปแล้วท่านก็ไปศึกษา ไปดูอย่างจริงจังอย่างเช่นพิธีกรรมต่างๆพิธีกงเต็กพิธีเทกระจาดเห็นไหมคะท่านไปศึกษาท่านไปเรียนรู้ท่านไปเสาะหาความรู้อย่างจริงๆจังๆ พอจบมัธยมศึกษาปีที่ 5นายเสถียร ก็ลาออกจากโรงเรียน แล้วก็ไปศึกษาภาษาจีน เรียนเป็นเวลาถึง2 ปี มีความรู้แตกฉานทางภาษาจีนเป็นอย่างดี นายเสถียรเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็จะซื้อหนังสือพุทธศาสนามาอ่านอย่างมากมายเลยแล้วก็ไม่ได้อ่านธรรมดานะคะคนเราเนี่ยอ่านหนังสืออ่านเปล่าๆไปอ่านโอ้ถ้าอ่านเปล่าๆไปครูก็ยินดีมากๆเลยอ่านอะไรก็ได้ขอให้อ่านเถอะแต่นี่บางคนไม่อ่านเลยเนาะแต่ท่านอาจารย์เสถียรเนี่ยซื้อหนังสือมาอ่านแล้วไม่พอนะคะเอามาเปรียบเทียบค่ะเอามาเปรียบเทียบศาสนาต่างๆนะคะจนกระทั่งเกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถที่จะรู้ว่า ศาสนาแต่ละศาสนาเป็นอย่างไรและพุทธศาสนาทั้งสองฝ่ายก็คือเถรวาทและฝ่ายมหายานนั้นเป็นอย่างไรเข้าใจอย่างลึกซึ้งความแตกต่างความเหมือน เห็นไหมคะ ถ้าศึกษาแล้วศึกษาอย่างถ่องแท้ศึกษาอย่างจริงจัง นะคะครูเชื่อค่ะก็มีหลายๆคนก็คงเป็นอย่างนั้น และประสบความสำเร็จจริงๆด้วย ท่าน อาจารย์เสถียรเป็นผู้หนึ่งค่ะ ท่านเริ่มลงมือเขียนบทความเขียนธรรมะลงในหนังสือชื่อว่า ธรรมจักสุ นะคะจักสุแปลว่าตาก็ดวงตาแห่งธรรมนั่นเองนะเริ่มแสดงปาฐกถาในที่ต่างๆนักเรียนเชื่อไหมคะอายุ18ปีไปปาฐกถา สมัยนี้นะคะถ้าไม่40อัพเนี่ยนะคะไม่ได้ขึ้นไปนั่งพูดกับใครหรอกค่ะเขาบอกว่าเด็กนะคะ นั้น18แสดงว่าความรู้แน่นปึก เขาถึงได้เชิญขึ้นไปพออายุ20ท่านเปลี่ยนนามสกุลใหม่ นะคะเดิมท่านใช้นามสกุลว่า เสถียรกมลมานกมลมานเป็นนามสกุลของแม่ นะคะ และพอหลังจากนั้นท่านเปลี่ยนมาเป็นโพนันทะ ซึ่งแปลว่าผู้มีความพอใจในการตรัสรู้ นายเสถียรโพนันทะ ก็ไปอุปสมบทไปบวชค่ะที่วัด กันมาตุยารามเป็นเวลา1 เดือนเศษ แล้วก็ลาสิกขาบทไปเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ เป็นได้ง่ายไหมล่ะลูกคนถ้าไม่เก่งจริงไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์สอนพระสงฆ์อีกทีหรอกค่ะลูกต้องคนที่เก่งและรู้จริงนะคะสอนวิชาอะไรประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา นะคะและสอนความรู้ในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานซึ่งท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ สอนมาไม่นานละค่ะ16 ปี สอนนานถึง16 ปี นะคะจนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2509 อายุแค่ 38 ปี ดูสิลูก ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยมีคนเล่าว่า ไปพบศพของท่านในตอนเช้าวันหนึ่ง ท่านเนี่ยแต่งชุดทำงานเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่งชุดทำงานเตรียมตัวจะไปทำงานแต่ปรากฏว่าท่านเนี่ย เหมือนกับรู้ตัวยังไงไม่ทราบนอนบนเตียงเลยค่ะ นะและเป็นท่านอนหลับเลยค่ะใบหน้านี้สดใสมีอมยิ้มอยู่ในใบหน้านะคะเหมือนคนมีความสุข นะคะ แม้กระทั่งตอนในช่วงที่จะเอาศพไปเผา ก็ยังมีสภาพร่างกายนะคะไม่ได้ซีเซียวกับดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล สดใสใบหน้าก็ยังยิ้มแย้ม มีคนประหลาดใจกันมากๆโดยเฉพาะญาติทั้งหลายแหล่ก็ประหลาดใจกันพวกที่ไปงานศพต่างก็งงๆกันว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นว่าท่าน อิ่มเอิบมีความสุขและท่านรู้ตัวว่าท่านน่ะ ถึงเวลาที่ท่านจะไปท่านก็เลยไปอย่างมีความสุขใช่ไหมคะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญ นะคะถ้าเผื่อคนพุทธก็จะเชื่อว่าการจากไปแล้วไม่ทุกข์ทรมานหลับนอนหลับไปเป็นบุญของผู้ที่ตายไปนั่นเอง ฉะนั้น จะเห็นได้ว่าความเป็นอัจฉริยะของท่านเนี่ย นะคะท่านอาจารย์เสถียรโพนันทะก็คือท่านมีความ ฉลาด ตอนอายุท่าน 12-13 ได้รับเชิญไปเป็นอาจารย์ที่มงกุฎมหาวิทยาลัย นะคะในการสอนธรรมะและพระไตรปิฎกสอนใคร สอนพระสงฆ์ค่ะ น่าทึ่งใช่ไหม สอนพระสงฆ์นี่แหละนะคะ 12 13 สอนผู้ที่มีอายุมากกว่าและผู้ที่ถือว่าเป็นผู้ที่จะต้องมาสอนผู้อื่นอีกนะคะ ท่านมีความรอบรู้ในพระไตรปิฎกเก่งมากท่านเก่งหลายภาษา นะคะ ยังเก่งๆท่านใช้ภาษาได้เยอะเลยนะท่านมีความรอบรู้ในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกนั้นจะต้องใช้ภาษาบาลีสันสกฤต ท่านเก่งค่ะมีความแม่นยำมากและสามารถบอกได้นะว่า บทนี้อยู่หน้าไหนอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ท่านบอกได้เลย ถ้าคนไม่เก่งจริงบอกไม่ได้ละค่ะนะต่อไปท่านมีความเชี่ยวชาญพูดได้ถึง 6-7 ภาษา อะไรจะเก่งขนาดนั้นเนาะ นี่แหละถึงเรียกว่าอัจฉริยะ ภาษาไทยได้ภาษาจีนได้ภาษาบาลีได้สันสกฤตได้อังกฤษก็ได้เวียดนามก็ได้อีกอ่ะอาจารย์เสถียรโพนันทะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีในหลายๆด้านเป็นผู้ที่สนใจใฝ่รู้ในพุทธศาสนาและปฏิบัติตัวเป็นลูกที่ดี ของแม่ อย่าลืมนะคะ ท่านน่ะอยู่กับมารดาของท่าน อยู่มา ตั้งแต่เล็ก เนื่องมาจากว่า คุณพ่อซึ่งเป็นคนจีนเนี่ย เดินทางกลับประเทศนะคะแล้วก็เสียชีวิต คุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูลูกมา3 คน แล้วตัวของท่านอาจารย์เสถียรโพนันทะเนี่ย ดูแลแม่มาตลอดถือว่าเป็นผู้ที่มี ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ที่รู้จักกตัญญู จึงควรยกย่องเชิดชู เป็นชาวพุทธตัวอย่างซึ่ง นักเรียนน่าจะ ยึดเป็นแบบอย่างได้นะคะนี่คือแบบอย่างของคุณงามความดีที่ครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ ยึดแล้วก็ ถึงแม้จะทำไม่ได้อย่างท่านเต็มหมด แต่เราสามารถนำเอาส่วนดีของท่านมาปรับ มาใช้ และทำให้เรามีความเป็น คนที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ครูหวังนะคะว่า คลิปที่เป็นแบบอย่างตาม ทำความดีนี้ จะเป็น ทางหนึ่งที่ทำให้ลูกเดินไป ได้อย่างมั่นคงด้วยการเป็นคนดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ